ลัคนาราศีพฤษภ ราหูเป็นเกษตรในภพกัมมะ นิมิตหมายที่ดีในการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เกินกว่ามาตรฐานปกติที่คุ้นเคย การแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่คาดไม่ถึง การใช้ความทะเยอทะยานผลักดันตัวเองเพื่อไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ความมีสติปัญญา การใช้ไหวพริบในรูปแบบของพระราหู จะทำให้แก้ปัญหาที่รับมืออยู่ผ่านพ้นไปได้ อีกทั้งก็จะรู้เท่าทัน มีความสามารถในการปรับตัว ถ้าทำได้ดีจะเป็นผู้คุมสถานการณ์ แต่ถ้าปล่อยให้โอกาสที่ดีหลุดลอยไป ก็จะกลายเป็นถูกสถานการณ์ควบคุมแทน การได้รับโอกาสบางอย่างที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ทำ มีโอกาสจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ที่มีอำนาจบารมีเหนือกว่า ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ความหมายทั้งหมดที่ว่ามานี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดและเข้ามาในรูปแบบใดก็ได้ ภายใน1 ปีครึ่งต่อจากนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะสามารถดึงศักยภาพในด้านที่ดีของพระราหูออกมาได้มากน้อยแค่ไหน สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่เราจะพูดถึงอิทธิพลของพระราหู ที่จะย้ายกลับเข้าตำแหน่งของตัวเองค่ะ ในราศีกุม ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่อีกดวงหนึ่งนะคะ ที่ส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญนะคะ อยู่ในตำแหน่งไหนก็จะอยู่นานค่ะ สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เลย ล่าสุดนะคะ ที่พระราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ คือตุลาคมปี 2549 เรื่อยมานะคะ จนถึงปี 50 จะใช้เวลาในการโคจรอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะคะ ถึง 1 ปีครึ่ง มีใครจำได้บ้างไหมคะ ว่าได้ลาภผลอะไร หรือว่าชีวิตในช่วงนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าการให้ผลแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันละค่ะ โดยปัจจัยของดาวดวงอื่นๆ อีก 9 ดวงนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย และครั้งนี้นะคะ จากวันที่ 5 พฤษภาคม จะอยู่นานไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2569 ที่ผ่านมานะคะ คุณรับมือกับเรื่องอะไร มันกำลังจะจบลงค่ะ วัฏจักรใหม่ของชีวิตกำลังจะเริ่มขึ้น จบจากเรื่องหนึ่งไปนะคะ ก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามาแทน ซึ่งการย้ายครั้งนี้นะคะ จะแตกต่างจากการย้ายทั่วไปค่ะ เพราะว่าเป็นเกษตรในรอบ 18 ปีนะคะ นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าย่อมต้องมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่าง แต่ว่าด้วยความที่เป็นดาวบาปเคราะห์ค่ะ การที่จะได้อะไรจากดาวดวงนี้นะคะ มักที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยน หรือว่าต้องทำบางสิ่งบางอย่างก่อนค่ะ จึงจะมีอานิสงส์ที่ดีตามมา และจากภาพนะคะ คุณจะเห็นว่ามีมฤตยูค่ะ ที่ส่งผลครอบคลุมพระราหูอยู่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไปจนถึงปี 2572 ยังคงเป็นตัวกำหนดทิศทางภาพรวมระยะยาวได้อยู่ค่ะ ของแต่ละลัคนาราศี ตำแหน่งต่างกันเรื่องราวก็จะแตกต่างกันไป ลัคนาราศีพฤษภ ความเป็นเกษตรของพระราหูในภพกัมมะนี้นะคะ อานิสงส์ในด้านที่ดีหลักๆก็ต้องยกให้เรื่องของการทำงานค่ะ พระราหูเกษตรมั่นณภพกิจ แรงอุตสาหะพิชิตมิผิดหมาย แม้ลมเปลี่ยนไฟโหมโถมทำลาย ยังมิวายขับขานงานรุ่งเรือง พลังในการขับเคลื่อนการทำงานจะสูงค่ะ เดี๋ยวจะเห็นนะคะว่ามีความมุ่งมั่นความตั้งใจ และอุตสาหะความเพียรก็จะตามมา ต่อให้นะคะคุณจะต้องมีอุปสรรคเจอความผันผวน เจอความเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่บ้าง หรือว่าเข้ามาในรูปของความกดดันจากปัจจัยภายนอก แต่ก็จะสามารถก้าวข้ามไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองได้ค่ะ แต่นั่นหมายความว่านะคะ เป้าหมายในปีนี้สำหรับหลายๆคนนะคะ คุณก็จะต้องมีความชัดเจนด้วยระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าบุคคลนั้นไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือบางทีเข้ามาในรูปของโอกาสนะคะ นอกเหนือจากแผนหรือว่าเป้าหมายที่คุณวางไว้ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ ที่แน่ๆนะคะ จะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานบางอย่างเข้ามาให้ได้เห็น ซึ่งการย้ายจากภพลาภะมาภพกัมมะนี้นะคะ ยังคงมีอานิสงส์ที่ดีต่อเนื่องค่ะ จะมีจุดที่ให้ความหมายแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ ก็ตรงที่ภพลาภะนะคะ เป็นตำแหน่งของการที่คุณได้ใช้บุญเก่าค่ะ ที่ผ่านมานะคะ พระราหูช่วยประคับประคองให้คุณผ่านเรื่องยากๆ ความกดดันต่างๆในการทำงานมาได้ ต่อให้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามค่ะ ก็จะไม่ถึงขั้นตกอับแล้วค่ะ มีคนหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ให้โอกาสให้งานทำ คนที่ตกงานว่างงานนะคะ ก็ย่อมที่จะได้งานง่ายกว่าลัคนาราศีอื่น ซึ่งบางส่วนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด มีโอกาสที่จะได้ทำมากกว่าหนึ่งหน้าที่มากกว่าหนึ่งอาชีพ มีโอกาสได้ทำงานที่หลากหลายรูปแบบค่ะ มีอาชีพพิเศษอาชีพเสริม มองในด้านที่ดีก็คือคุณได้ทักษะความรู้โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว การทำงานโดยรวมนะคะ จะมีการผลักดันทำร่วมกับผู้อื่นค่ะ มีการพึ่งพาช่วยเหลือกันไม่ทางตรงก็ทางอ้อม มีแรงสนับสนุนจากเพื่อนฝูงหรือว่าเครือข่ายสังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งบางคนนะคะก็อาจจะพลาดหวังกับโอกาสบางอย่างแบบไม่น่าเชื่อด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าไปทำในสิ่งที่เกินตัว อีกทั้งนะคะเพื่อนหรือว่าคนรู้จักก็น่าจะได้เจอทั้งที่จริงใจหรือว่าคบกันแค่เรื่องของผลประโยชน์ ที่ผ่านมานะคะคุณน่าจะมีเรื่องจดจำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเพื่อนบางคนได้พอสมควร เพราะว่าดาวทุกดวงล้วนมีสองด้านเสมอ แต่ว่าเนื่องจากเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ผลกระทบที่ได้รับเรามองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุณรับมือได้ และพอมาถึงจังหวะนี้ เกณฑ์ของพระราหูที่เราควรทราบกันนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือค่ะ ให้ 18 เดือนต่อจากนี้ของพวกเราทุกคนนะคะ ได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในภพกัมมะนี้นะคะ เกณฑ์ของการสร้างรากฐานความมั่นคงของอาชีพในรูปแบบต่างๆค่ะ ความหมายตรงนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ บางก็เป็นเรื่องของชื่อเสียง การเป็นที่รู้จักในสายงานอาชีพของตัวเองค่ะ คุณจะทำได้ บางคนสามารถนะคะขยับเลื่อนขั้นตัวเองไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่าผันตัวมามีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ เป็นอิสระ อีกทั้งเรื่องของความกล้าหาญ ความกล้าได้กล้าเสียนะคะ ในรูปแบบของพระราหูก็จะส่งผลให้คุณมีความมั่นใจในสิ่งที่กำลังจะทำค่ะ กล้าคิดกล้าลงมือทำ จากสิ่งที่เป็นเพียงแค่ไอเดียความคิดนะคะ ก็จะสามารถทำให้เป็นรูปธรรมได้มากขึ้น และโดยเฉพาะนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ดาวศุกร์นะคะ ดาวประจำราศีของคุณมีความแข็งแกร่ง ก็จะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจค่ะ จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เข้ามาได้ไม่ยากค่ะ แค่ว่าอาจจะต้องนะคะ ดึงลักษณะเฉพาะของพระราหูมาช่วยด้วยส่วนหนึ่ง คือความยืดหยุ่นค่ะ การปรับตัวเก่ง แล้วก็มีความคล่องตัว ประเภทที่คิดแล้วลงมือทำอันนี้ใช่เลยนะคะ คือไม่ลังเลนาน รวมไปถึงเรื่องของไอเดียค่ะ ที่สร้างสรรค์ แล้วก็พยายามมองหานะคะ มุมมองในการทำงานที่แตกต่างไปจากคนอื่นเขา แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะถนัดที่จะใช้ไหวพริบ หาทางลัดค่ะ ซิกแซกเก่ง ตรงนี้ทำได้นะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของความถูกต้อง ซึ่งถ้าในพื้นดวงกำเนิดของใครนะคะ คุณมีพระราหูที่แข็งแกร่ง แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็มักที่จะไม่ค่อยชอบทำอะไรตามคนอื่นเขาหรอกค่ะ จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ทำในสิ่งที่มีความซับซ้อนได้ดี รวมไปถึงเรื่องของเสน่ห์ค่ะ การมีแรงดึงดูดนะคะ มีคนอยากให้โอกาสหรือว่าร่วมงานกับคุณค่ะ เกณฑ์นี้นะคะจะได้มาก็ต่อเมื่อ ความสามารถของคุณก็ต้องเป็นที่ประจักษ์ด้วย ส่วนหนึ่งนะคะเป็นสิ่งที่คุณปูรากฐานมาเป็นอย่างดีค่ะ คุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องของผลลัพธ์เลยนะคะ เดี๋ยวโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆจะตามมาเอง และอีกส่วนหนึ่งนะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างตัวตนให้คนอื่นมองเห็นคุณได้ด้วยเช่นกันค่ะ เวลาที่ดาวเจ้าเรือนการงานแข็งแกร่งนะคะ พยายามนะคะ อย่าไปเป็นเงาของคนอื่นค่ะ คือว่าเก่งอยู่ข้างหลังนั่นเอง ถ้าจุดที่คุณอยู่ไม่สามารถที่จะก้าวออกมาอยู่ข้างหน้าได้ คุณก็ต้องสร้างพื้นที่ใหม่ค่ะ ที่คุณสามารถเปล่งประกายความสามารถของตัวเอง ในยุคสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะ แค่อาจจะต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ เปิดช่องทางให้คนมองเห็นคุณได้มากขึ้น ตรงนี้ฝากไว้ให้พิจารณานะคะ ถือว่าสำคัญ อีกทั้งบางคนนะคะ มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานอาชีพเฉพาะทางบางอย่าง เป็นการใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่ะ ซึ่งพระราหูนะคะ โดยตัวตนของเขาส่วนหนึ่งนะคะ ไม่เกี่ยวกับดาวดวงอื่น จะสื่อถึงความเป็นต่างชาติต่างภาษา ใครที่มีแผนที่จะไปศึกษาเรียนต่อในต่างแดนนะคะ ภายใน1ปีครึ่งต่อจากนี้คุณมีโอกาสได้ไป ทุกสายงานนะคะที่ต้องใช้ภาษาที่2ทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเป็นบริษัทหรือว่าเจ้าของกิจการอาชีพอิสระ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆที่ไม่คาดคิดเข้ามานะคะ เช่นว่าบางคนได้เดินทางไกลไปต่างประเทศค่ะ อันเนื่องมาจากการทำงาน หรือว่าได้บริษัทต่างชาติเป็นคู่ค้าคู่สัญญา จะมีลาภผลทางการงานในต่างแดนหรือว่าทางไกลนั่นเองนะคะ รวมไปถึงนะคะใครที่อยู่ในสายงานที่ต้องต่อสู้ต้องแข่งขัน ซึ่งถ้าใครไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ มีทีมงานที่คุณจะต้องทำงานร่วมด้วย ตรงนี้ถ้าสามารถทำได้นะคะ เลือกพันธมิตรที่ปรึกษาให้ดีค่ะ มีโอกาสที่จะนำพากันไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งใจได้ อีกทั้งพระราหูนะคะจะส่งผลในเรื่องของความทะเยอทะยาน คุณจะรู้สึกนะคะว่าอยากได้ผลลัพธ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ซึ่งมันเป็นไปได้นะคะ ทั้งที่คุณได้รับโอกาสได้ทำเรื่องยากแต่ก็มีความสำคัญ ซึ่งถ้าคุณทำสำเร็จย่อมมีอานิสงส์ที่ดีตามมา กับอีกบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่ทำอยู่ คุณก็จะมีการปรับเปลี่ยนเองไปโดยปริยายนะคะ เป็นไปได้เช่นกัน ตรงนี้ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุและก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนด้วย โดยภาพรวมของการทำงานนะคะ การขับเคลื่อนของคุณจะมีความโดดเด่นค่ะ จะเป็นจุดสนใจค่ะ มีโอกาสที่จะถูกพูดถึงทั้งในด้านที่เป็นบวกและก็ลบ เพราะว่าคนเรานะคะย่อมมีทั้งคนรักและก็คนเกลียด ซึ่งตรงนี้รับมือได้ไม่ยากค่ะ แค่ทำทุกอย่างให้มันอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันคุณเอง ซึ่งพระราหูนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นตัวพ่อในเรื่องของธาตุลมค่ะ สภาพอากาศ ฉะนั้นนะคะสิ่งที่มีผลโดยรวมต่อทุกคนและก็ทุกลัคนาราศีก็คือสภาพอากาศความแปรปรวน ลมแรงค่ะ ทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากลม ทั้งเรื่องของการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ต้องระวังในเรื่องของสภาพอากาศ ตรงนี้คุณอาจจะระวังได้ยาก หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ฉะนั้นนะคะ การประเดิมติดตะกร้าของช่องจะเป็นสินค้าอื่นไปไม่ได้เลยค่ะ ควรจะต้องเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับธาตุลม นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มีความต้องการสูงแน่นอนนะคะ ในอนาคตขอพยากรณ์ล่วงหน้าไว้ได้เลย จากประสบการณ์ที่เราเห็นในอดีตนะคะ เรื่องของหน้ากากอนามัย เครื่องฟอกอากาศก็อาจจะเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับบางคนค่ะ ทั้งที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าใครจะ DIY ประดิษฐ์เองก็ได้ ใช้อุปกรณ์แค่ 2 ชิ้นนะคะ คือพัดลมดูดอากาศแบบติดกระจกค่ะ ขนาด 6 นิ้ว กับตัวไส้กรองอากาศนะคะ ลักษณะที่เห็นในภาพ อันนี้คือถ่ายจากที่เราใช้งานจริงค่ะ ใช้กาว2หน้าติดตรงกลางก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต่างจากเครื่องฟอกอากาศทั่วไป ซึ่งคุณรู้ไหมคะว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนี่ของขาดไปเลยค่ะ ช่วงที่มีข่าวเรื่องของฝุ่น PM กลับมานะคะ สินค้าที่อยู่ในตะกร้าก็คือเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ตรงนี้แนะนำเผื่อไว้นะคะ แล้วแต่เห็นสมควรได้เลย พระราหูนะคะ ตัวพ่อแห่งเรื่องของธาตุลม ตรงนี้ก็เป็นตัวยืนยันได้ค่ะว่า พวกเรานะคะน่าที่จะต้องรับมือกับสภาพอากาศรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแน่นอน โดยเฉพาะช่วงที่พระราหูกับดาวเสาร์นะคะ เขาจะได้เข้ามากลุ่มร่วมกัน 23 สิงหาคม 68 ไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 69 ซึ่งดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ในรอบ 30 ปี พระราหูในรอบ 18 ปี ฉะนั้นโอกาสนะคะที่จะโคจรมากลุ่มร่วมกันนี้ถือว่ายากมากค่ะ ช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งนี่อาจจะได้เห็นแค่ครั้งเดียวนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าการย้ายของพระราหูในครั้งนี้ไม่ธรรมดา มีอานุภาพสูงมาก ความเป็นลมของพระราหูและความเป็นไฟของดาวเสาร์ เรื่องของสภาพอากาศร้อนแรงดุเดือดแน่นอนค่ะ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ ดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่มิตรกัน ก็คงต้องยกให้เรื่องของความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการทำงาน ราหูกุมเสาเรืองฤทธิ์ณกัมมะ แข็งดังศิราแก่งบ่มแรงไม้ ผู้ใหญ่เกื้อหนุนก้าวเดินเพลินใจกาย แม้นทนทุกข์สุดท้ายได้ชัยยืนยง ดาวเสาร์เข้ามาเสริมในเรื่องของความอดทนความอุตสาหะนะคะ อีกทั้งก็เป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ความเจริญก้าวหน้าค่ะ ส่วนพระราหูเป็นดาวแห่งความกล้าหาญและก็โอกาส ทุกย่างก้าวของดาวสองดวงนี้นะคะ จะนำมาซึ่งความสมปรารถนาในการทำงานค่ะ ทำดีผู้ใหญ่จะมองเห็น ได้รับการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปมันย่อมไม่เสียเปล่า แค่ว่าจะกลับมาตอบแทนในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องยึดหลักของเรื่องการปฏิบัติการเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ คุณจะได้รับความเคารพน่านับถือมีคนเกรงใจ รวมไปถึงความสามารถในการที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ส่วนเรื่องของอุปสรรคความยากนะคะ ย่อมต้องมาพร้อมกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นการผลักดันจากดาวบาปเคราะห์ทั้งสิ้น อานิสงส์ที่ดีนะคะจะเข้ามาก็ต่อเมื่อต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อน ตรงนี้เราก็ต้องฝ่าฟันกันไปค่ะ เพราะว่าสุดท้ายนะคะ ความภาคเพียรเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและก็ยั่งยืน อีกทั้งลักษณะเฉพาะตัวของพระราหูนะคะ จะเกี่ยวกับแสงสีค่ะ ความเป็นมายา ภาพลวงตาหรือว่าอบายมุข แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำผิดกฎหมายได้นะคะ ซึ่งตรงนี้กำลังจะสื่อให้คุณเห็นค่ะว่า พระราหูมีทั้งด้านที่ดีและก็ด้านมืด ในภพกัมมะนี้นะคะ ก็สามารถตีความได้หลายมิติค่ะ บางคนสามารถมีความสำเร็จที่มาจากเส้นทางที่ไม่ธรรมดา หรือว่าไม่ใช่เส้นทางที่คนทั่วไปเขาทำกัน ตรงนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ การทำงานที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนั่นเอง พระราหูนะคะกับส่งเสริมค่ะทำให้เป็นผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะทำให้คนเชื่อถือ ตรงนี้ขอแนะนำนะคะว่าให้ใช้ไปในทางที่เป็นบวกค่ะ จะใช้ความสามารถนี้เบียดเบียนผู้อื่น อีกทั้งนะคะสายงานที่มีความซับซ้อนสิ่งประดิษฐ์คิดค้นต่างๆ นวัตกรรมใหม่ๆก็อาจจะถูกค้นพบได้ค่ะ บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับนะคะเรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก เช่นว่าโหราศาสตร์ จิตวิทยาหรือว่าปรัชญา สามารถเป็นที่ปรึกษาคนในเรื่องของที่เกี่ยวกับจิตใจนะคะ การบำบัดหรือว่าการเยียวยาจิตใจผู้อื่น อีกทั้งนะคะ คนที่อยู่ในวงการบันเทิง นักร้อง นักแสดง ศิลปะภาพยนตร์ มีโอกาสที่จะไปมีชื่อเสียงในต่างแดน หรือว่าได้ร่วมงานกับทีมงานต่างชาติ จะอยู่เบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังก็ได้ งานที่เกี่ยวกับสื่อโฆษณานะคะ การตลาดออนไลน์ งานที่ต้องใช้ภาพลักษณ์ล่อใจนั่นแหละค่ะ งานสร้างภาพทั้งหลาย ก็คือความเป็นมายาทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้จะมีความโดดเด่นนะคะ รวมไปถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ บางคนมีความกล้าที่จะทำค่ะ แต่นั่นหมายความว่านะคะ คุณต้องมีความรู้ มีข้อมูล รู้ที่มาที่ไปค่ะ มิเช่นนั้นอาจจะส่งผลในทางที่ตรงกันข้าม โดยรวมนะคะ อานิสงส์ที่ดีมักจะแสดงออกมาในรูปของความสำเร็จที่รวดเร็ว และก็ไม่คาดคิด รวมไปถึงการคิดนอกกรอบ และต้องบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่อิทธิพลภาพรวมของดาวใหญ่เพียงบางดวงเท่านั้นค่ะ ในทางโหราศาสตร์นะคะ ดาวที่มีผลต่อการขับเคลื่อนชีวิตของคนมีถึง 10 ดวง ซึ่งพระราหูเองนะคะ เขาก็จัดว่าเป็นตัวป่วนอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้ต้องแยกนะคะ ดีส่วนดีเสียส่วนเสีย ซึ่งดาวที่จัดว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพระราหูก็คือดาวพุธ ถ้าในพื้นดวงกำเนิดใครนะคะ มีดาวพุธที่ส่งกำลังถึงพระราหูในตำแหน่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกุมร่วมกันที่อยู่ในภพกัมมะ หรือว่าเล็งพระราหูอยู่ในภพพันธุ สองจุดนี้นะคะ ส่งผลในด้านที่คุณก็ไม่ควรประมาท ซึ่งดาวพุธนะคะ เป็นตัวแทนของการเงินและก็บริวาร ลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่า รวมไปถึงสถานะความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามา อุปสรรคบางแง่มุมจะเกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ ราหูกุมพุธพลันสับสน เงินล่องลอยเลรวนชวนให้หลง บริวารยุยงพากันลง หากไม่ตั้งใจจำนงคงเสียที เพชรแท้ต้องพิสูจน์ก่อนอุดหนุน ฟังคำคนอย่าว้าวุ่นจนหมดสี เงินทองต้องรอบคอบแต่พอดี หลีกทางราหูแต่โดยดีมิถลำไป ซึ่งตรงนี้กำลังจะสื่อให้เห็นนะคะว่า การตัดสินใจเรื่องของการเงินยังถือว่ามีความเสี่ยงค่ะ ที่จะถูกหลอกถูกโกง ระวังเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียนะคะ ในบางช่วงบางจังหวะของชีวิต ระวังการถูกชักชวนโน้มน้าวด้วยคำพูดที่ดูน่าเชื่อถือ แต่ว่าอาจจะแฝงมาด้วยเจตนาอื่นที่แอบแฝง ตรงนี้ต้องมองที่เจตนาเป็นหลักค่ะ เพราะว่าวิธีการนะคะเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะทำให้ดูน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนก็ได้ และโดยเฉพาะนะคะมาจากคนที่อายุน้อยกว่า ระวังความสัมพันธ์ที่มีเล่ห์เหลี่ยมเพื่อผลประโยชน์ค่ะ หรือนะคะถ้าใครต้องทำเอกสารธุรกรรมทางการเงิน คุณอย่าประมาทในเรื่องของเงื่อนไขข้อผูกมัดที่มีผลทางกฎหมาย อย่ารีบด่วนตัดสินใจกับเรื่องที่คุณยังรู้สึกว่ามันมีความคลุมเครือนะคะ การทำอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ถ้าจะให้ดีนะคะ คุณต้องรู้ที่มาที่ไปค่ะ หรือนะคะถ้าคุณจะตกลงให้คำมั่นสัจจะกับใคร ก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามที่ให้ไว้ที่เป็นคำพูดนั้น เพราะว่ามิเช่นนั้นนะคะจะทำให้คุณเสียเครดิตความน่าเชื่อถือได้ และอิทธิพลของดาวดวงสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือมฤตยูนะคะ เห็นอยู่เฉยๆนิ่งๆแบบนี้ แต่ว่าการให้ผลของเขานะคะมีการปูพื้นรอที่จะส่งผลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คุณอาจจะรับรู้ได้ยาก เพราะว่าเขาจะค่อยๆสะสมพลังงานนะคะ แล้วก็รอจังหวะเวลาเพื่อที่จะแสดงผล ซึ่งเขาถูกจัดว่าเป็นประเภทของดาวบาปเคราะห์ค่ะ เป็นดาวแห่งนักปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเอาความแน่นอนอะไรได้จากดาวดวงนี้ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็ส่งผลการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งนั้น ซึ่งมฤตยูเดิมนะคะในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนก็สำคัญค่ะ สามารถที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางด้วยได้ส่วนหนึ่ง สำหรับของพวกคุณนะคะในปัจจุบันนี้มฤตยูเข้ามากลุ่มลัคนา หน้าที่หลักๆของเขาเลยนะคะก็คือเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตบางแง่มุมของคุณค่ะ ให้เปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวก็ตาม ส่วนพระราหูนะคะอยู่ในภพกัมมะ ฉะนั้นความเชื่อมโยงของดาวสองดวงนี้นะคะก็คือเรื่องของไอเดียความแปลกใหม่ในการทำงานค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ ลัคนาราศีพฤษภเป็นประเภทที่คุณมั่นคงแล้วก็หนักแน่นนะคะ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนคุณได้ยากอยู่ค่ะ แต่ว่าจังหวะนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้ทำ บางคนนะคะอาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของเทคโนโลยี ก็อาจจะเปิดใจนะคะที่จะเรียนรู้หรือว่ายอมรับการเปลี่ยนแปลงในบางแง่มุมต่างๆได้มากขึ้น รวมไปถึงนะคะบางคนได้รับโอกาสจากคนแปลกหน้าค่ะ คือเป็นคนอื่นนั่นเองนะคะไม่ใช่สังคมคนใกล้ตัวคุณ ตรงนี้มองว่าเข้ามาได้สองทางนะคะหนึ่งก็คือมาจากแดนไกลค่ะ ต่างถิ่นต่างแดน บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้ย้ายถิ่นฐานที่อยู่นะคะ อาจจะได้ย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานค่ะ หรือไม่นะคะก็ไปมีตัวตนไปมีชื่อเสียงอยู่บนออนไลน์ไปเลยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการได้รับโอกาสจากคนแปลกหน้าเหมือนกันนะคะ คือผู้สนับสนุนผู้ติดตามของคุณนั่นเอง ซึ่งมฤตยูนะคะจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อ บางครั้งก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ ต้องปล่อยไปตามน้ำตามสถานการณ์ ซึ่งบางทีจะมาพร้อมกับโอกาสที่ไม่คาดคิดได้ด้วยเหมือนกัน มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ พลังงานของมฤตยูจะทำให้บางแง่มุมของชีวิตคุณเปลี่ยนไปแน่นอน ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง บางคนอาจจะรับผลของมฤตยูแล้วนะคะ รับรู้ได้ บางคนก็อาจจะยัง ซึ่งถ้าใครรับรู้อิทธิพลของมฤตยูไปแล้ว คุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ กับดาวดวงนี้ ใช้ชีวิตไปตามปกติได้เลย แต่ว่าถ้าใครนะคะ คุณยังไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิตเลย ก็ขอให้คุณทราบไว้นะคะว่ามันมีเกณฑ์ค่ะ ที่คุณจะต้องเกิดความพลิกผันบางอย่างในชีวิต รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่รอคุณอยู่ ทั้งในด้านที่คุณอยากให้เป็นหรือว่าไม่ประสงค์ก็ตาม ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร อย่าเพิ่งไปมองความเป็นเกษตรของพระราหูแต่เพียงดวงเดียวค่ะ เพราะว่าถ้ามองแค่พระราหูอย่างเดียวนะคะ มาอยู่ในจุดที่มีความแข็งแกร่งขนาดนี้ ชีวิตก็คงไม่มีที่ติหรอกค่ะ ความเป็นเกษตรนะคะมันย่อมต้องฟังดูดีไปหมดอยู่แล้ว ซึ่งในด้านที่ดีนะคะ เราไม่ปฏิเสธหรอกค่ะ ว่าคุณจะต้องมีความโชคดีบางอย่างเข้ามา เพราะว่าการย้ายครั้งนี้พิเศษกว่าการย้ายทั่วไปในรอบ 18 ปี เป็นเกษตรหนึ่งครั้งในครั้งนี้ย่อมไม่ธรรมดา แต่ตรงนี้นะคะเราก็ต้องให้ข้อมูลคุณทั้งสองด้านค่ะ ว่ามันก็มีจุดที่ไม่ควรมองข้ามได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็มีอยู่เหตุผลเดียวนะคะ ถ้าใครจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากความเป็นเกษตรของพระราหู ก็คือถ้าทักษาจรของพระราหูใครเป็นกาลกินี คุณความดีที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และสุดท้ายที่เราจะทิ้งท้ายกันไว้ในภพกรรมะนี้นะคะ คือความพลิกผันเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงานที่ทำค่ะ ย่อมเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่าเดิม อาจจะเข้ามาแบบที่ไม่คาดฝัน หรือว่าเป็นการได้มาจากการลงมือทำอย่างจริงจังเพื่อสร้างความสำเร็จได้เอง และการพึ่งพาเครือข่ายหรือว่าโอกาสจากภายนอก ก็อาจจะไม่ส่งผลดีได้เท่ากับตัวคุณเองนะคะ ที่พาตัวเองไปสร้างเส้นทางโอกาสอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะค้นพบความถนัดหรือว่าอาชีพที่เหมาะกับคุณจริงๆค่ะ บางคนทำอาชีพเดียวมานานหลายปี ก็อาจจะมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่าที่ผ่านมาใครเป็นผู้รับนะคะ มาถึงจังหวะนี้จงเป็นผู้สร้างอย่างเต็มตัวค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะสามารถก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งระดับของความสำเร็จได้ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราขออวยพรให้ทุกอย่างเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆค่ะ ขอให้คุณคิดถูกเลือกถูก เพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้เห็นพระราหูเป็นเกษตรอีกครั้งก็คือ 18 ปีข้างหน้า และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ